สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้คุณอยู่กับผมนายโดมิลาโซนะครับ กับ game demonophobia นะครับ เกมนี้ผมให้เรท ยี่สิบ บวกแล้วกันนะครับ เพราะว่าเนื้อหาและภาพในเกมนี้ค่อนข้างรุนแรงนะครับ อาจทำร้ายจิตใจใครใครหลาย ๆ คนนะครับ กินข้าวไม่ลง สองสาม ปีเลยทีเดียวนะครับ แหมแม่งก็พูดเวอร์ไป ครับ เนื้อหาในเกมนะครับ เราต้องช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ อ่า เธอมีชื่อว่าซากุริจังนะครับ โอเค เราต้องช่วยซากุริจังหนีออกจากมิติปีศาจนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย โอเค โอ้ อย่าอย่าอย่า อย่าดิไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ขนมปังนะ อย่ามาแดกกู ไอ้เสัส โอเค ไปเก็บของ โอ้ ตะกี้เป็นขนมปัง ตอนนี้เป็นลูกชิ้น โอ้ ฉี่แตกอีก ตาย ตายอนาถ โอเค เรามาเริ่มกันใหม่ อะไรวะ แม่ง เพิ่งเริ่มเกม อ่ะ เอาแม่งก้มได้นี่หว่า เอาตะกี้กูเก็บก้มเก็บ สังเกตที่พื้นนะครับ เอ่อ จะมี น้ำพริกหกนะครับ ตามทาง เอ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวถ้าใช้น้ำพริกมันจะซ้ำกับรายการคนเกรียนผีนะครับ โอเค รายการเรา ต้องเปลี่ยนเป็น เอ่อ เป็นซอสมะเขือเทศแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะไปซ้ำเขา โอเค เราก็เก็บอะไรเนี่ย กุญแจมาได้แล้วนะครับ โอเค เอากุญแจมาเปิดประตู โอเค ไปห้องถัดไป ไอ้เหี้ย มึงตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มึงอยากเข้ามานะ มึงอยากเข้ามานะ กูเปิดประตูไปนะเว้ย <laughs> โอเคครับ อ่า อย่า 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 กูเปิดประตูเป็นนะ บ๊ายบาย พอครับ เลิกเล่นปัญญาอ่อนนะครับ สังเกตนะครับ ข้างหน้ามีวัตถุไม่ระบุสัญชาติสีฟ้านะครับ เราต้องไปเก็บมันนะครับ ดูที่พื้นนะครับ มีรอยแยกอยู่นะครับ คาดว่าคงต้องวิ่งผ่านนะครับ โอเคครับ เป็นกับดักต้องวิ่งผ่านนะ ลองดูดีกว่า แวบ โอ้ผ่านอย่างง่ายดายนะครับชแวบ แหมตรงนี้มันง่ายจริงๆ โอเคครับ เราก็เดินไปตามทางที่มีซอสมะเขือเทศตกอยู่นะครับ เอาใส่เข้าไป โอเค ประตูลับ จืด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 อะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เชื่อมันที่อะไรเนี่ย โอเค อ่ะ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 อย่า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 โอ๊ย ยังไม่ทันไร ตายอีกแล้ว โอ้ เอาเอา โอ้ โอ้ เลือดไหลออกทวาร ทั้งห้านะครับ เท่าไหร่วะ ทั้งหกทั้งเจ็ดยังแม่ง เยี่ยวแตกอีกแล้ว สงสัยเขากั้นเยี่ยวนะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้ ตายกี่ทีกี่ทีก็เยี่ยวแตก อ่า มาลองอีกรอบ โอเค ไปมาลอง แม่ อันน่ะ อันน่ะ โอ้ย The Matrix หลบสบายแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอา อีเหี้ย ตายอีกแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ อ๋อ ตรงนี้มันห้ามวิ่งนะครับ ต้องเดินผ่าน กูจะไปรู้ไหมวะ โอเค มาลองอีกรอบ อันน่ะ หลบสบาย โอเค เอา โทษทีครับ เผลอกดวิ่งแล้วนะครับ มัน เอา เอา อะไรขึ้นมาเนี่ย เผลอกดวิ่ง โอเค เรามาลองกันอีกรอบนะครับ รอบนี้ไม่น่าพลาดแล้วครับ จะไม่กดวิ่งละ <laughs> โอเค ไอ้เหี้ย หลบ หลบ ไอ้เหี้ย ข้างบน ข้างล่าง ข้างบน เอ้า โอ้โห หัวขาด หัวกู ไอ้เหี้ย ไม่อร่อยเลย มึงเอาไปแดกทำไมเนี่ย เอาใหม่ รอบที่สี่ละ เฮ้ย สี่รอบแล้วนะ โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ รอบนี้ดีๆละ ต้องผ่านละ ชวบ ชวบ อ๋อฮะ ข้างบน ข้างล่าง ข้างบน ข้างล่าง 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 ข้างบน เฮีย ข้างบน ไอ้เฮีย ข้างบนอีกแล้ว ไอ้เฮีย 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 ไม่เอา กูจะ ไอ้สัส เออ เอ้ย ไอ้เฮีย ดีนะไม่ตาย สกีโดนไปทีนึง โอเคครับ อ่า ตอนนี้มาอยู่ตรง stage สองนะครับ ตรงนี้จุดนี้เป็น stage สองนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ อ่า เราไปทางนี้ก่อนนะครับ ฮะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กูอ่านไม่ออกรู้ไหม กูอ่านไม่ออกรู้ไหม เสียงมี โอ้ กลายเป็นโกโก้ครันช์ เอาใหม่นะครับ ตรงนั้นมันผ่านไม่ได้ครับ เป็นโกโก้ครันช์ โอเคครับ เราไปห้องนี้ ข้างหน้านะครับ มีดาวกระจายครับ ไปเก็บดาวกระจายครับ เป็นห้องนินจาครับ เจอนินจาครับ ไอ้เหี้ยนินจา มึงจะ เอา อย่านะ อย่านะมึงอย่าทำอะไรกู อย่าทำ โอ้ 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 น้ำลายกระจาย โอ้ พอ พอ ไม่เอาแล้ว พอ อย่า อย่าทำหนู แอะ แอะ แม่งโรคจิตนะไอ้หานี่ โอ้ โดนซ้อมนะครับ พอยังเนี่ย โอ้ อ้วกแตก อ้วกแตกนะครับ น่าสงสาร โอ้ มึงยังไม่พออีกเหรอ มึงยังไม่พออีกเหรอ โอ้ย เจ็บแทน พอได้แล้ว โอ้ หัวแตก มึงจะโหดไปไหนเนี่ย ฮะ ไอ้เหี้ยมึงไปอยู่เพจโหดสัตว์เลยไหม ไอ้ห่า อื้อหือ แถวนี้แม่งเถื่อนนะครับ อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้โอ้โอ้ ตันหน้าไป เชี่ย โอ้ หน้าเละแล้ว พอเหอะ กูตายแล้วล่ะ พอเถอะ กูตายแล้ว มึงไม่ต้องแล้ว พอ ไอ้สัส กูบอกไอ้พอไง ไอ้กดรีไม่ได้อีก ตายตาย โอเคครับ เละเป็นโจครับตอนนี้ แม่งไม่มีท่าทีจะหยุดด้วย โอเคครับ กดรีได้ละ เราจะไม่ไปห้องนั้นแล้วนะครับ ไปห้องนี้ดีกว่า ขวาร้ายซ้ายดีนะครับ ไปร้ายก่อนดีกว่า โอเค เจอนกน้อยอีกแล้ว แหม่ ผ่านไปได้ยังไงได้ตรงนี้ โอเคครับ ตรงไป ห้องอะไรเนี่ย เอี้ยไปต่อไม่ได้ ออกไม่ได้ด้วย เอี้ยออกไม่ได้ เอี้ย อย่านะ เอี้ยร้องไห้ ใจเย็น โอ้ ร้อน ร้อน อ้า โอ้ โดนย่างสดนะครับ โอ้ย โดนย่างสด นี่มันห้องย่างไก่ เค เอฟ ซี หรือเปล่าวะ ไอ้ห่า ตาย ย่างสด อื้อหือ เกรียมกันเลย เกรียมกันเลยทีเดียว เอาใหม่ เอาใหม่ เอ๊ะ น่าจะไปตรงนี้แหละ โอเค ก้มไป คานไป ใจเย็นๆ เกมนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆเล่น อ๋อ ตรงนี้มีประตูลับนี่หว่า เข้าไป ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้ โหดร้ายเหลือเกิน ใจเย็นหนูอย่าร้องไห้ เอา เกิดอะไรขึ้น แม่งฆ่าคนแล้วถลกหนังนะครับ โหดจริงๆ ใครวะเนี่ย ไอ้เหี้ย เจ้าของ เค เอฟ ซี ป่ะเนี่ย แม่งเอาเนื้อคนไปทำ เค เอฟ ซี ให้เรากินนะครับ โอ้ มึงจะ <laughs> มึงจะฟันโต๊ะทำหาอะไรวะ สนุกอะไรของมันเนี่ย สนุกไหม โอเคครับ มันเบื่อแล้วครับ มันกลับมาแล้ว ฟันแต่โต๊ะเล่น เป็นช่างซ่อมโต๊ะครับ แหม่ โอเคเราไปกันต่อได้ละ เอาเราไม่สนนะครับ เราแปลไม่ออกนะครับ แต่ดูจาก เอ่อ รูปดิสด้านขวานะครับ น่าสงสารจริงๆ โอเคเราไปตรงนี้ โอ้ยคานเร็วๆสิ น้องเอ๋ย ไอ้เหี้ย กับดักตาสีแดงอีกแล้ว อ๋อ ต้องวิ่งผ่าน เอ้า โอ้ย โอ้ย กรอกปาก อื้อหือ แทงข้างล่างทะลุถึงข้างบน ตาย นี่กูต้องเล่นใหม่อีกแล้ว อะไรวะ มันเสียเวลารู้ไหม โอเคครับท่านผู้ชม อ่า มาลองอีกทีหนึ่งตรงนี้ โอเคผ่านไอ้นกนี่ไปได้ละ ไปเจอเจ้าของ เค เอฟ ซี อีกรอบ เอาไม่เจอละ ดีละไม่เสียเวลา <laughs> เอาหัวมง <laughs> ซ้อมไว้ครับ ซ้อมไว้ กูทำอะไรของกูเนี่ย โคตรไร้สาระเลย โอเค ตรงนี้ต้องค่อยๆไปนะครับ โอ้ย ปุ๊บ อ่า อ๋อ ข้างหน้าวัตถุไม่ระบุสัญชาติสีชมพูนะครับ ต้องไปเก็บมัน โอ้ วิ่งผ่านไปได้ อะไรเนี่ย สามเหลี่ยม โอเค วุ๊บ อ่า เกือบโดนข้างบนละ วิชานินจานะครับ ฟุจุ๊บ ฟุจุ๊บ วิ่ง อ๋อ ผ่านไม่ได้ แหม่ อนาถจริงๆนะครับ เด็ก เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นผม ผมฆ่าตัวตายไปตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ยังไม่อยากอยู่ละ เจอหาอะไรแบบนี้ โอเคครับ กลับมาที่ห้อง อ๋อ กลับมาที่ห้องเดิม โอเค เจอนกตัวเดิม อ๋อ วิ่ง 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 วิ่งไป น่าจะไปห้องนี้นะครับ นะครับ มีไปเก็บดาวกระจายอีกรอบ แล้วก็ใส่นี่ไปแทน เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อีกแล้วเหรอ กูผิดอะไรเนี่ย อีกแล้ว โอ๊ย กูผิดอะไรอีกเนี่ย กูโดนอีกแล้ว เหมือนจะไม่ใช่ตรงนี้ครับ เราต้องไปจุดอื่นต่อนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเราก็ตัดมาอยู่ตรงนี้ใหม่นะครับ เพราะว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เพราะว่าเกมนี้มันย้อนกลับไปเล่นใหม่ไม่ได้นะครับ โอเคครับ เรามาต่อเลยครับ โอเค ตรงนี้ เอา ยาย แม่งไม่ทันอ่ะ โอ้ย พอพอพอ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค ตรงนี้ต้องวิ่งไป แล้วก็ก้ม โอเค เปิดประตู เปิดประตู เออ แหม ข้างหน้าอะไรวะเนี่ย เป็นกับดักหรือเปล่า หรือเป็นทางลับเราเรามาลองดู โอ้ โอ้ จุก จุกเลยทีเดียว ถ้าเป็นผู้ชายจะจุกกว่านะครับ โดนผ่าครึ่ง มันไปทางไหนต่อเนี่ย เอ้ย ไอ้เหี้ย เจอแล้ว กูเพิ่งฉลาด แท่นอะไรวะเนี่ย เก็บ เก็บไงอะ งง อ๋อ ได้ละ อ๋อ เราได้ดาวกระจายมาแล้ว เอาไว้ใช้กันนินจาแน่แน่นอนครับ ไอ้นก โอ้ยเหี้ย ตายตอนจบ โอ้โห กำลังหล่อเลย เอาละครับท่านผู้ชมเราก็มาเริ่มใหม่กันอีกรอบนะครับ ตะกี้โดนนกจิกตาย นกแม่ง ระยำจริงๆชวบเปิดประตู อ่ะ เข้าห้องเดิม โอเคครับ รอบนี้ผ่านสบาย โอเคครับ รายการคุณเอกกิน อ่า ขนมกรอบนะครับ ผมกินฟิชโชนะครับ นี่แหละ อร่อยจริงๆ อ้าว อืม ได้แล้ว โอเคครับ <laughs> กำลังกิน อย่างอร่อยๆครับ โอเค รอบนี้ผ่าน ค่อยๆเล่นนะครับ จะได้ผ่านทีเดียว โอเค แล้วก็ไปห้อง ห้องนินจาครับ โอเค จิกดาวแดง แล้วก็ ใส่เข้าไป ไอ้เหี้ยมึง อย่า อย่า เยส หลบได้แล้ว อื้อหือ เรียนรู้มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย อย่า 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 โอ้ย โอ้ย อย่านะ อย่านะ เอ้า ไอ้เหี้ยมึง ไอ้เหี้ยจูบกูทำไม กูไม่ได้ชอบมึงเลยเนี่ยอ๋อลูกกระตาปิ้น ตาย เอาไม่ต้อง ไม่ต้องเริ่มใหม่ครับ มันเซฟให้นะครับ น่าจะเป็นบอสนะครับตัวนี้ ไอ้ห่านินจาเนี่ยครับ โอเค มาสู้มันอีกรอบนะครับ <laughs> ไม่ได้สู้หรอกมั้ง เรียกว่า หนีตายนะครับ อย่างเงี้ย โอเคครับ แบบ The Matrix เอ้า เหี้ยโดนอีกแล้วอ๋ออ๋อหายใจไม่ออก ตาย ตาย ตายเรียบร้อย เยี่ยวแตกด้วย คอนเซปต์นะครับ ของเด็กผู้หญิงคนนี้ต้องเยี่ยวแตกก่อนตายนะครับ เอาครับ เรามาลองกันอีกรอบนะครับ รอบนี้ โอเค Hello guy Don't do that. Come on. Come on. You can't touch me. โอ้ย You can't touch me. Yeah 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 yeah. Woohoo. เอ้ย เอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว อย่า อย่า มึงแดชได้เหรอ มึงแดชได้เหรอ ฮะ You can't touch me. Woohoo. Come on bro. Oh, to hit fish. เอ้ย โอ้ย No. Don't do that. No. Fuck. No. Don't. No. No. Hey. No. Fuck. Fuck you. Fuck. Fuck. Hey. Okay. Oh. Ah.
What the fuck?
What the fuck?
ฉันทนไม่ได้ ฉันทนไม่ได้ต่อไปแล้ว
Hey. อะไรวะ กูผ่านแล้วเนี่ย เอ้ย โอเคครับ มาลองกันอีกรอบ อ๋อ ลืมวาง โอเค
Me gusta porque está linda, porque está bella, demasiado bella. Ay, mi niña bonita, cosita chula, cosita bonita que yo papá, así como está, así me gusta. Me gusta. Ay, me tiene loco, loquita, loco, mamá, no salgas a la calle solita, porque está bien linda. Ven conmigo, mami, porque otro te puede vacilar, mamá.
อืมโดนแล้วหนึ่งดอก โอ้ สองดอก
Uy.
เนี่ย
Oye, Porfi, ¿qué pasa aquí?
Oye, Néstor, ¿qué tú Sabes que hay que meterle a todo. Coge pela.
Y pela.
Pero que coge pela.
สามดอก
Y pela.
Y este es mi bomba, tú.
Adolescente.
Ah, también. Ah.
Versátiles.
กูรู้ทริคแม่งละ เอ้ยเอ้ย
Eres muy linda, estás muy bonita, mi linda churrita, te quiero besar, tus lindos ojitos y ese cuerpecito, tus lindos ojitos.
เออ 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 เออเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยผ่านแล้วกูผ่านเหี้ย win win กู win โอ้ shit กู win ครับผ่านแล้วครับโอ้ me gusta รินตาเมซากูผ่านแล้วโอ้โห เออ จะเป็นลม โอ้ย โอ้ยผ่านทันที โอเคนี่ใส่เข้าไป อ้าวเอ้ย อ้าวไม่ใช่เหรอ ต้องใช่ดิ อ่าไม่ใช่ไม่เป็นไรไปห้องถัดไป โอเค เก็บอันนี้ โอเคใส่ดาวเข้าไปอู้ stage สามแล้วครับท่านผู้ชม เอาละครับ อ่า ยังไงก็ขอ stop ไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากเลยนะครับ อ่าส่วนใคร อ่าอยากโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับ ก็ search ใน Google เลยนะครับว่า Demonophobia กับ MediaFire นะครับ search ได้เลยนะครับ อ่าแล้วส่วนใครจะติดตามตอนต่อไปหรือผลงาน อื่นๆนะครับ ก็ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับของ เอ็น เอส จี หรือ NonSleepGuy นะครับ ก็ผมเป็นตัวแถมนะครับ ในทีมนี้ไม่มีที่จะลงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับผม